สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินวิวเขาแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้าน อยู่ใกล้ร้านค้าตลาดนัดตลาดสด ร้านสะดวกซื้อเซเว่นและสถานที่ราชการธนาคารอีกหลายแห่งเลยนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้การไฟฟ้าสาขาย่อยบ้านกลางอีกด้วยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สาม งาน เก้า ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยเลยนะครับ ติดถนนลาดยาง สอง ด้าน ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข สองสองหนึ่งห้า ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ก็ติดถนนลาดยางเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นถนนลาดยางชนบท ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวขนานตามถนนประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับ ยาวเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาติดสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางขวาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ เมตร และส่วนด้านหลังกว้างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านหน้าก็จะกว้างกว่าด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ ราคาขายไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะนัดชมที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ และส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ บรรยากาศดีวิวสวย มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี อยู่ในที่โล่งด้วยนะครับ ลมพัดผ่านอากาศถ่ายเทได้ดี เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยเลยนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านเช่าก็ดี หรือจะทำธุรกิจอื่นๆก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาด สถานที่ราชการอีกหลายแห่งเลยนะครับ และส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราก็มีอีกมากมายหลายแห่งเลยนะครับ เช่น ภูทับเบิก ห้าสิบสี่ กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สี่สิบสี่ กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ สี่สิบห้า กิโลนะครับ และส่วนอำเภอหล่มสัก สามสิบ กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบหก กิโล กรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ